มาแล้วครับคือเสียงดังแปลกๆ บ่เลี้ยวบ่เลี้ยวย่างหาอะไรยัง บักทนายมันย่างหายังไง เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าเป็นอะไร สิขึ้นมาทาง มาดูว่าอะไรจะหลุดหรือจะพัง เอาปูมาไปทางหนาเลย อ่าปล่อยกันครับปล่อยกัน เดี๋ยวมาดูว่าอะไรจะเสีย โอ้ไปเล่นน้ำมาข้างเนี่ยแต่เบิ่งเนี่ย คือเหม็นใหม่วะ
เอาเขาลงนั่นบอก
เอา
ไม่หยัง
พอเขา มันโดดอันนั้นที่
ฮะ
มันโดดหลุมมันก็
เฮ้ยปากปากว่าเฮ้ยสนามเบิดน้ำเลยจ้า
เออดอก พอเขาล้างติดน่ะ กับสายพันธุ์มันยันแห้ง
มันดูไม่เสีย
นี่มันตีเนาะมันใส่มาใหม่เลยสิ
เราดูดวงถือครับ
น้ำไหลอยู่บ่
เออ
เออมันเขานั่นไปเบิ่งเขาได้ไปหยัง
เขาอยู่ในน้ำเหมือนเนาะ
เขาอยู่ในน้ำมันเป็นอันน้ำเปียกไปเลยอ่ะ
เสียดายเขา
เวลามันบอกมาเบิ่งมันกูบ่เกี่ยวหัวมันดึก
โอ้ยมันเอาไว้บ่ได้ดิฝนมานี่คัก
มันเตี้ย
เออแต่น้ำไหล
อันนี้มันบกได้นี่
เขาดีเขาดีดิว
แต่นี่มันก็บ่ได้จ้ามัน
กระเพาะทั้งขวาพุ่น
นกกันเป็ดเหยียบกูไปน้ำน้ำนั่นแหม
บ่แม่นนกเป็ดได้เรา
นะ
นกปากห้าวเป็นร้อยๆแม่
อืม
อืมนั่นแหละมันเหยียบเขา
มันเหยียบเขาลงใส่น้ำมาว่ะ
แม่น แบนไปเลยน่ะ
กูบ่ กูบ่บอกมึงก็บ่ว่านี่กูเรียบร้อยจ้านกนี่แหม่เหยียบกู
ปันมันเลย
ติดล่างนอนนะ
เออมันติดแต่ตัวล้าง
มันตัวหน่อยแค่ตัวนอตัวหนึ่งตัว
ตัวตั้งมันหมุน
เออ
หนึ่ง
มันด่วนมันไปสะพานใหม่
จมนี่จมแล้ว นั่นแหละ
โอ้ยมันมันบ่เป็นรถจาก
ปาดสมพรเลยบ่ แล้วเตรียมถุงปุ๋ยมา สาสมใจเลย
ปั่นดากอยู่นะ
พุทธนี่ก็เลยตัวนี้ พุทธสะพานตัวนี้คน หมุนออกเลย
โยน้ำไหลขึ้นโซ่น้ำเบือ
อืม
เดี๋ยวว่าอันก้มตักเอาน้ำมันก็ครับมันก็บ่อันนี้เขา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตรงกันตุ๊บตุ๊บ
เขาก็มีหัวเราก็ยัง
ผมว่าให้น้ำจิ้มกันน้ำ
เดี๋ยวเอาน้ำทิ้งกันเลย
เอานกนกมันเหยียบมันหมดเลย
ปล่อยน้ำรถ
น้ำจะน้ำเนาะอ่ะ มันเอียงได้ไหม
อืม
แล้วนายก็ปลูกมันเนาะ
ตอนนี้เลยมันเขาเลย
เต็มสามเหลี่ยมบ่
บ่น้อยเดียวกระโดดปุ๊บมันก็เศร้าไป
บ่ บ่ตัวมันนี่ด่ามัน
ดีมาก
ได้
คนโดดลงก็ติดเลย เออที่มึงโดดลงไหมที่มันเก็บกูก็แน่เอ้าหยุดไว้กูเลยซอง
มันบ่มีน้ำพวกนี้ แม่ไปเลยมันไม่ได้น้ำตายกู
เดี๋ยวไปเนาะขาวเต็มเลย
มันได้แค่ครึ่งเท่านี้ครึ่งน้ำต้องแม่เรียบร้อย บ่มีขึ้นเลยมีบ่เดียว
บ่ถึงนี่น้ำ
ผมได้เขาไปปัดในตะแกรงเหรอ
มันก็ไปอันนั้นซื่อ
นั่นแหละ ตะแกรงนี่
แนะนำปูเลยปูเลยเลย
ปั้นบอกว่าเดี๋ยว
ลมคอยครับลมแม่นลมคอยลมคอย
ไปเลย
เขามันเหนียวก็บ่จักเดี๋ยวลองกัน
อื้อหือ
เขาเดี๋ยวเขาใช้น้ำ
ไม่เท่าไหร่เลย
เบิ่งสภาพสิละ
เห็นสภาพอ้ายแหละแม่นบ่
เข้าคำน้ำค
ย่ามเขาให้มากินมันมากินได้ย่าม
เอาอันเคยกว้างมันเลยนะนั่น
มันมาย่ามบอกว่ากินเขา
เดี๋ยว เอาเคยกว้างให้กูดันพวกมันเป็นหูมัน เพราะน้ำตั้งออกปุ๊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 ว่าจันตายกูว่า
น้ำไหลออกเลย
หลังคอหลังคอ
ว่าแล้วมันก็จะเพราะว่ากูกินในน้ำเนาะกูก็ความกินกินน้ำเขาบอกพี่บัวบัวจะตายกูว่า
เดี๋ยวสิว่าเกี่ยวเขาบ่หลอน
เออแต่ปานนั้นก็คือเก่าแหละ
เยอะเต็มเลย
บ่นกมันเหยียบแล้วแก่ปวด
บนนกเหยียบบ่ทัน
นกมันเหยียบเห็นไหมแต่นกมันเหยียบบ่แม่นหรอก
บ่
เป็นบางเดือนมันมากเลย
แล้วมัน แม่งไปมันขาวเต็มเลยแม่ อันนกอันปากห้างอันแม่
มันมันไม่เกี่ยวมันแต่แต่มันเหยียบกับพวกยังล่ะ
มันยืน